ค่ะวันนี้เราจะมาชมบอนตับขุนช้างขุนแผนอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งสวยงามมากนะคะเพื่อนๆน้องชื่อขุนไกรนะคะ ลองมาดูนะคะ เส้นใบนะคะ ข้างในกัดสีเป็นสีแดงและขอบเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวแล้วก็มีสีขาวนะคะ ลองดูนะคะ บอนตัวนี้เป็นตับขุนช้างขุนแผนชื่อว่าขุนไกรนะคะ เพื่อนๆลองมาดูใบใหญ่สวยมากเลยนะคะ บอนสีขุนไกร ขุนไกรนะคะ ลองมาดูลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ลำต้นจะเป็นสีเขียวนะคะก้านจะเป็นสีเขียว และใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อว่าขุนไกร อันนี้เป็นบอนขุนไกรนะคะ ลองมาดู สวยมากๆเลยนะคะ ขุนไกรนะคะลองดู นะสีแดงสวยนะคะ แล้วเป็นสีเขียว ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ขุนไกร ขุนไกรแล้วมาอีกตัวนั่งชื่อขุนแผนนะคะลองมาดูบอนขุนแผนนะคะ ขุนแผนจะสวยจะหล่อนะคะนะเป็น พระเอกในวรรณคดีนะคะขุนแผนนะคะ หล่อนะคะนี่คือขุนไกร สวยมากๆเลยนะคะขุนแผน สีออกเป็นสีแดงนะคะ เป็นบอนสีแดงแล้วก็มีเส้นใบนะคะเพื่อนๆลองมาดู แล้วก็มีแต้มสีขาวนะคะ นะนี่ก็กำลังออกกำลังแตกนะคะ ขุนแผนนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ สวยงามมากๆเลย ขุนแผนแสนสถานนะคะเป็นพระเอกของเรื่องนะคะรูปร่างหล่อเหลา นะคะ ก้านใบเขาจะเป็นสีแดงนะคะก้านใบเป็นสีแดงหมดเลยนะคะเพื่อนๆลองมาดู นะคะ ก้านใบเป็นสีแดง กำลังแตกเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ กัดสีนะคะกัดสีเป็นสีขาวเส้นใบสีแดงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับบอนขุนแผนเรา ดินที่เขาชอบนะคะก็จะต้องเป็นดินร่วนนะคะดินผสมใบมะขามนะคะเนาะแล้วก็ ดินผสมขี้วัวนะคะ ที่ใช้ปลูก แล้วก็ใส่ปุ๋ย มูลไส้เดือนนะคะ ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วย ขุนแผนอันนี้ขุนไกร ลองเทียบกันดูนะคะขุนไกรก็หล่อนะคะขุนไกรก็มีความหล่อความสวยในตัวเอง ใบจะลักษณะแบบนี้เส้นสีแดง
ลำเดียวก็ร้อนน้ำมันเลย ใส่ไปเลย